ต่อให้คนทั้งโลกทิ้งคุณไป ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักคุณ ต่อให้คนทั้งโลกทำร้ายคุณ แต่มีคนหนึ่งคนที่พร้อมอยู่กับคุณทุกเวลาและตราบลมหายใจสุดท้ายของคุณคือตัวของคุณเอง เดินไปหน้ากระจกตอนนี้ค่ะ และจ้องหน้าตัวเอง ชนิดสัมผัสสะเทือนและบอกตัวเองว่า จากนี้ไปฉันอนุญาตให้ตัวฉันเป็นคนใหม่ จากนี้ไปฉันอนุญาตให้ตัวฉันยิ่งใหญ่กว่าเดิม จากนี้ไปฉันอนุญาตให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้าน จากนี้ไปฉันจะมีชีวิตที่เจอแต่ปาฏิหาริย์ จากนี้ไปฉันอนุญาตคนดีมีศีลธรรมให้อยู่ในชีวิตฉันเท่านั้น จากนี้ไปฉันพร้อมที่จะมีพลังบวก จากนี้ไปฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุล จากนี้ไปฉันคือคนแข็งแรงและทรงพลัง จากนี้ไปทุกอย่างที่ฉันคิดมันมาเร็วกว่าที่ขอและมากกว่าที่คิดเสมอ จากนี้ไปฉันคือคนสำเร็จในทุกๆด้าน จากนี้ไปฉัน คือคนที่มีความสุขที่สุดในโลก จากนี้ไปไม่ว่าใครเจอฉัน เขาคือคนโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดี